สวัสดีครับ ในปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์ก้าวหน้าไปอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรม หรือว่าการปลูกเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยเราดีขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังมีอีกหลายภาวะนะครับ ที่ยังไม่สามารถป้องกันได้ และผลการรักษาก็ยังไม่ดีมากนัก ยกตัวอย่างในคนท้องนะครับ ก็อย่างเช่น ภาวะน้ำคร่ำอุดตัน ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายอย่างยิ่ง วันนี้ช่วงคุยกับหมอเราจะไปทำความรู้จักกับภาวะน้ำคร่ำอุดตันให้มากขึ้นกันครับ
ภาวะน้ำคร่ำอุดตันเกิดจากอะไร
สำหรับภาวะน้ำคร่ำอุดตันนะครับ เกิดจากการที่น้ำคร่ำซึ่งอยู่บริเวณรอบๆทารกนะครับ ภายในก็จะประกอบด้วยเซลล์ต่างๆของทารก โดยเฉพาะเซลล์ผิวหนังที่หลุดลอกออกมา ซึ่งเมื่อน้ำคร่ำนี้เข้าสู่กระแสเลือดมารดา อาจจะไปกระตุ้นทำให้เกิด การหลั่งสารภูมิแพ้ แล้วก็ทำให้ร่างกายมารดาเนี่ยตอบสนองต่อเซลล์เหล่านี้นะครับ ซึ่งสารเคมีที่ร่างกายมารดาสร้างขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆ ซึ่งในบางครั้งอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่า ในกระบวนการคลอดทั้งการคลอดปกติและการผ่าคลอดเนี่ยก็จะมีน้ำคร่ำจำนวนหนึ่งที่สามารถเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดมารดาได้ โดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการผิดปกติแต่อย่างใดแต่เราก็ยังไม่ทราบชัดเจนนะครับว่าทำไมในมารดาบางคนเนี่ยถึงเกิดการกระตุ้นและทำให้มีอาการผิดปกติต่างๆตามมา ซึ่งทำให้การป้องกันเนี่ยทำได้ลำบากครับ
อาการอย่างไรที่บ่งบอกว่าภาวะน้ำคร่ำอุดตัน
สำหรับอาการของภาวะน้ำคร่ำอุดตันนะครับ มักจะแสดงในช่วงที่มารดาอยู่ในระยะเบ่งคลอดหรือว่าหลังคลอดไม่นานนะฮะ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีอาการเหนื่อยแน่นหน้าอกหายใจลำบากบางท่านก็จะมีเรื่องของการขาดออกซิเจนทำให้ตัวเขียวนะครับ มีอาการชักหมดสติ และเกิดอาการความดันโลหิตต่ำลงเฉียบพลัน ซึ่งต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงทีครับ
รักษาภาวะน้ำคร่ำอุดตันได้อย่างไร
สำหรับการรักษาภาวะนี้นะครับ ก็จะเป็นการรักษาตามอาการ อย่างเช่นการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ในกรณีที่มีภาวะหายใจล้มเหลว การให้น้ำเกลือ ให้ยาต้านการอักเสบเหล่านี้ก็อาจจะช่วยให้อาการดีขึ้นได้ครับ ทั้งนี้เนี่ยการพยากรณ์โรคก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองต่อการรักษานะครับ โอกาสที่จะเสียชีวิตจากภาวะนี้เนี่ยมีค่อนข้างสูงถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ป้องกันการเกิดภาวะน้ำคร่ำอุดตันได้อย่างไร
เนื่องจากเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของภาวะนี้การป้องกันก็เลยยังทำได้ลำบากนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าคุณแม่ไปคลอดในสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานมีคุณหมอมีคุณพยาบาลช่วยดูแล การแก้ไขและก็การดูแลสามารถจะทำได้อย่างทันท่วงทีรวมถึงโอกาสที่จะเกิดภาวะนี้เนี่ยยังน้อยมากๆด้วยครับจะเห็นได้ว่าระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้นะครับบางภาวะอาจจะรุนแรงในขณะที่บางภาวะอาจจะไม่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการไปฝากท้องตั้งแต่เนิ่นๆและสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกเกิดรอดและก็คุณแม่ปลอดภัยนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วก็กลับมาพบกันในช่วงต่อไปช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้เราจะนำคำถามที่ทางบ้านถามมาจากช่องทางศิริราชออนไลน์มาตอบกันไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับ
ผมอายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบแปด กิโลกรัม รู้สึกช่วงนี้ความดันขึ้นผิดปกติ ผมไม่เคยเป็นความดันมาก่อน ตรวจเลือดปกติทุกอย่าง ไขมันในเลือดไขมันดี คอเลสเตอรอลปกติ ไม่ขึ้น อยู่ตามเกณฑ์ ออกกำลังกายประจำ เดินทุกวันวันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แต่ทำไมความดันขึ้นครับ เวลานั่งความดันยิ่งค่อยๆเพิ่ม ถ้านอนพักความดันก็จะลดลง ทานยาลดความดันก็อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาอีก ขอคำชี้แนะจากคุณหมอด้วยครับ
ค่าความดันโลหิตที่วัดได้ในแต่ละเวลาอาจจะไม่คงที่ได้ครับ การวัดควรวัดอย่างได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องวัดผ้าพันแขนที่วัดนะครับก่อนวัดเนี่ยควรจะงดเว้นการสูบบุหรี่หรือว่ารับประทานกาแฟประมาณ สามสิบ นาทีและนั่งพักก่อนวัดประมาณ ห้า นาทีนะครับการวัดควรทำในท่านั่งนะครับหลังพิงพนักขาไม่ไขว้กัน ไม่ไขว่ห้างนะครับรวมถึงไม่พูดคุยในขณะวัดแขนวางบนโต๊ะไม่กำมือถ้าเกิดวัดเองที่บ้านได้ค่าตัวแรกเกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า และค่าตัวหลังเกิน แปดสิบห้า อันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงแนะนำให้นำเครื่องวัด เวลาที่วัดรวมถึงยาที่รับประทานอยู่มาปรึกษาแพทย์ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ครับ
อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ฉีดยาคุมกำเนิดมา ห้า เข็มแล้วค่ะ ล่าสุดไปฉีดมาจากนั้น สอง วันได้มีเพศสัมพันธ์แบบที่ไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัย แบบนี้มีโอกาสจะท้องไหมคะ เราวางแผนว่าจะยังไม่มีลูกค่ะ
ถึงแม้ว่าวิธีการคุมกำเนิดจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไปฉีดยาอย่างสม่ำเสมอไม่ลืมฉีดยานะครับ ก็จะยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันการคุมกำเนิดอยู่ครับโดยทั่วไปก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องใช้การคุมกำเนิดวิธีอื่นร่วมขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาครับ
วิตามิน บี สิบสอง สามารถซื้อรับประทานเองได้ไหมครับ วิธีการบริโภคควรรับประทานอย่างไร
สามารถซื้อรับประทานเองได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่าวิตามินเนี่ยยังมีราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ร่างกายต้องการน้อยมากคือประมาณ สองจุดสี่ ไมโครกรัมต่อวัน ซึ่งสามารถรับประทานอาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง แทนได้นะครับ อย่างเช่นเนื้อสัตว์ไข่แดงและเครื่องในสัตว์ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชครับ
ปลายองคชาตมีสีขาวเหมือนแป้งเปียกตอนชื้น และมีอาการคัน และเริ่มขยายเกือบทั่วองคชาตภายใน อยากทราบว่ามียารักษาไหมครับ
เกิดจากการสะสมของสิ่งสกปรกที่มีลักษณะคล้ายขี้ไคลนะครับ ซึ่งสามารถจะรักษาได้โดยการทำความสะอาดด้วยสบู่อ่อนทุกวัน อาการก็จะดีขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่หายเนี่ยอาจจะต้องตรวจดูว่ามีเชื้อราร่วมด้วยหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ครับ
อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ กลืนยาเม็ดไม่เป็น เวลากินต้องบดหรือเคี้ยวตลอด แคปซูลก็กินไม่ได้ อยากทราบว่าการเคี้ยวยาเม็ดทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงหรือเปล่าคะ
การบดเคี้ยวหรือการแกะแคปซูลยาสามารถทำได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับชนิดของยาและรูปแบบของยา ซึ่งต้องพิจารณาเป็นรายตัวไปนะครับ บางตัวสามารถทำได้ แต่บางตัวเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการออกฤทธิ์ของยาได้ ยาแคปซูลบางชนิดออกแบบมาเพื่อควบคุมให้มีการปลดปล่อยตัวยาออกมาตามระยะเวลา ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการบดเคี้ยวหรือแกะออก จะทำให้ผลของยาไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็ส่งผลต่อร่างกายได้ครับขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ผู้ชมทางบ้านส่งกันเข้ามาทางช่องทางศิริราชออนไลน์นะครับสำหรับผู้ที่มีคำถามทางสุขภาพและต้องการหาคำตอบ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต และผมจะไปหาคำตอบจากหมอศิริราช ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆมาตอบอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รับรองว่าสนุกสุขภาพดีมีสาระแน่นอนครับ ทั้งนี้ท่านสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ